หลังจากที่ชาวซิกได้เข้าพิธีปาหุนแล้ว จะต้องถือครองเครื่องครองประจำกายทั้งห้าประการตามวินัย ที่เรียกว่าปัญจกกา หรือเครื่องหมายห้ากอ เพื่อความเป็นชาวซิกที่สมบูรณ์ เครื่องหมายกอห้าประการนี้ประกอบด้วยหนึ่งเกศหรือเกศา คือการไม่ปลงผมและโกนหนวดเครา และต้องโพกศีรษะเพื่อรักษาเกศาให้สะอาด เป็นเครื่องแสดงถึงความมีเกียรติและศักดิ์ศรี สอง กังคา คือหวีไม้ขนาดเล็กเสียบไว้ในเกศา ไว้ทำความสะอาดผม สาม การา คือกำไลข้อมือเหล็กกล้า สวมที่ข้อมือเพื่อรำลึกถึงพระเจ้า พระศาสดา และเตือนสติไม่ให้กระทำความชั่ว สี่ กิรปาน คือดาบประจำกาย ไว้ปกป้องธรรมะให้พ้นจากอธรรม ทั้งเพื่อตนเองและผู้ที่อ่อนแอ และห้า กระแฉรา คือกางเกงขาสั้นชั้นใน เพื่อความสง่างาม และความสะดวกในการทำงานและการเดินทาง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย